ใช้งานมา หนึ่ง เดือน เจอปัญหาอะไรบ้าง ข้อดีข้อเสียของเจ้า MPPT Charger ขนาด หกสิบ แอมป์ ยี่ห้อ PowMr รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ คุ้มไหมกับค่าตัวประมาณ สองพัน กว่าบาท และตัวนี้เหมาะกับใคร มาครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง พ่อบ้าน Studio สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงของพ่อบ้านโซล่า วันนี้ครับก็จะมาอัปเดตการใช้งานนะครับว่า หนึ่ง เดือนนะครับที่ใช้มาเจอปัญหาอะไรบ้าง ข้อดีข้อเสียของเจ้า MPPT Charger ขนาด หกสิบ แอมป์ ยี่ห้อ PowMr ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ครับนะคุ้มค่าไหมกับค่าตัวประมาณ สองพัน กว่าบาท และตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ พูดถึงเรื่องแรกก่อนนะครับ ว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างอ่าเป็นข้อเสียแล้วก็เป็นจุดด้อยเลยนะครับของเจ้า เอ่อ MPPT ยี่ห้อ PowMr ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยไฟสวิงครับอ่าไฟสวิงนะครับ ผมเคยทำคลิปนะครับ ที่บอกว่าอาการไฟสวิงนะครับอ่าแล้วเปลี่ยนสายแบตดีขึ้นอ่าดีขึ้นจริงครับ แต่มันยังหายไม่ขาดอ่ามันยังมีอาการไฟสวิงอยู่ ผมก็ลองหาวิธีนะครับ แก้ไขอยู่ แล้วก็ดูสังเกตอาการว่าตกลงมันเป็นที่อะไรบ้างนะครับอ่าจนผมได้มาทำการใส่นี่ครับอ่าสายตัวนี้ครับ สายวัดอุณหภูมิอ่าตัวนี้ครับ ผมได้ทำการเอามาแปะไว้ก่อนนะ ที่หลังเครื่องนะครับ จริงๆมันต้องเอาไปแปะที่ตัวแบตนะครับ มันจะทำให้เครื่องมันทำงานเสถียรขึ้นอ่าอย่างตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองดูอุณหภูมินะอ่าอ่าผมถอดเนี่ยครับ มันจะเหลือยี่สิบห้าคือมันไม่ มันไม่จับอุณหภูมิอ่าแต่ถ้าผมต่อเนี่ยครับ จากที่ผมลองใช้งานตัวสายต่ออุณหภูมิตัวนี้นะครับอ่า สองสามวันแล้ว เห็นว่ามันการทำงานมันเสถียรขึ้น โดยโหมดการทำงานตัวนี้ครับอ่าปกติแล้วมันจะอยู่ที่สี่นะครับอ่าสี่กับเจ็ดมันจะสวิงสลับไปมา ซึ่งมันทำให้เครื่องมันทำงานไม่เสถียร พอผมต่อตัวนี้ครับ โหมดการทำงานมันจะไปที่โหมดเจ็ดกับโหมดแปดเลยนะครับ ซึ่งโหมดเจ็ดกับโหมดแปดเนี่ยมันจะทำงานได้เสถียรมากนะครับ เสถียรเลยแล้วมันจะอาการสวิงจะไม่มีเลย แต่บางครั้งมันก็จะกระเด้งกลับมาเอง แต่ว่ามันเป็นที่ช่วงครับ ช่วงที่เราใช้งานด้วยนะครับ บางทีเราใช้โหลดหนักๆเนี่ย มันมีการดึงไฟดึงอะไรแบตอะไรอย่างเงี้ยครับกลับมาสวิงเหมือนเดิมอย่างตอนนี้อ่าอย่างตะกี้เนี่ยผมลองเปิดปิดไฟเปิดปิดโหลดแล้วมันก็กระเด้งกลับมาที่โหมด สี่จุดศูนย์ อีกเหมือนเดิมจากเดิมมันทำงานอยู่ที่โหมด เจ็ด อ่า เจ็ดจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นสายแบตเนี่ยครับมันผมผมคิดว่ามันช่วยได้นะ จากที่ผมลองจับอาการมา สองสาม วันตรงนี้ครับสายวัดอุณหภูมิควรเอามาต่อนะครับอ่าสายวัดตัวนี้ครับควรเอามาต่อนะ นะครับ ส่วนอาการสวิงเนี่ยผมลองหาวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือผมจะใช้วิธีการเปิดปิดแผงอย่างตอนนี้มันยังทำงานอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวผมลองเอาแผงขึ้นอีกแผงหนึ่งที่ผมทดลองต่อขนานไว้ อ่าจะเห็นเลยว่า เนี่ยครับพอผมเอาแผงขึ้นอีกแผงหนึ่งอาการไฟสวิงกลับมา โหมดมันก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้ครับอ่าตามที่เคยทำคลิปปัญหาอาการไฟสวิงไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่า เนี่ยครับ มันไม่ชาร์จนะ แม้ผมจะเปลี่ยนสายแบตแล้วเป็นสายใหญ่แล้วก็ยังเป็นอยู่ครับอ่ายังมีอาการนี้อยู่นะยังไม่หายขาดนะครับแต่ตัวตัวนี้ผมเอาตัวนี้มาต่อตัวสายวัดอุณหภูมิมาต่อเนี่ยก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งทำให้มันเสถียรขึ้น อ่าทำให้มันเสถียรขึ้นนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะปิดแผงก่อนนะครับ เนี่ยครับผมก็จะใช้วิธีการ เปิดปิดแผงบางครั้งก็หายบางครั้งก็ไม่หายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองปิดดู นะครับแล้วก็เปิดเข้าไปใหม่ อ่าอย่างเงี้ยครับบางครั้งก็หายบางครั้งก็ไม่หายก็คือเราต้องปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับเดี๋ยวมันก็ จะกลับมาทำงานของมันเองนะครับ อ่า ต่อไปครับข้อเสียหรือว่าเป็นจุดด้อยที่สองนะครับของเจ้าเครื่องนี้นะครับก็คือว่าช่องต่อสายไฟนะครับค่อนข้างเล็กนะครับเล็กมากเลย สาย พี วี ที่ผมใช้อยู่คือ สายเบอร์สี่ นะครับตัวนี้จะเป็นสาย พี วี เบอร์สี่นะ แต่ดูแล้วเบอร์หกเข้าได้ครับอ่าเบอร์หกเข้าได้นะครับ ส่วนสายแบตเตอรี่แน่นอนครับที่ผมเคยทำคลิปเปลี่ยนสายให้ดูนะครับ เดิมผมใช้เป็น สายตัวนี้ครับอ่าจะเป็นสายอ่อนนะสาย เอ ดับเบิลยู จี เป็นสายเบอร์สิบ ที่ว่าเดิมทีเดียวใช้หนึ่งเส้นแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพ่วงสองเส้นนะครับก็ก็ เข้าไม่ได้ครับมันคับค่อนข้างคับนะผมก็เลยต้องเข้าหางปลาแบบนี้ครับอ่าแล้วก็จับยัดประกบแล้วจับยัดคู่แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่อ่าลองดูครับ เห็นไหม ความหนามัน มันไม่ได้นะ แล้วก็เนี่ยดูดูครับมันร้อนแล้วก็เหลืองเลยฮะ อ่ามันเป็นคอขวดตรงนี้ครับ อ่า มันเป็นคอขวด สุดท้ายครับ ผมต้องเอ่อเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสายใหม่ ซึ่งสายใหม่ที่ผมใช้เนี่ยมันคือเอ่อ สาย แบตเตอรี่เบอร์สิบหกนะครับ อ่า มันคือสายแบตเตอรี่เบอร์สิบหก ปัญหาก็คือมันเข้าไม่ได้ พอมันเข้าไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาใช้ตัวนี้ครับ จะเป็นตัว เอ่อ เสียบ ตัวนี้ครับ ผมก็เอาสายเสียบเข้าได้อยู่นะ ค่อยๆหาวิธีเอาสายเสียบเข้าได้นะครับ ก็คิดดูนะฮะ รูขนาดนี้ มันเข้าไม่ได้นะครับ นะ มันเข้าที่ตัวนี้ไม่ได้นะ ส่วนตัวนี้ครับ แท่งตัวนี้ครับ แท่งหางปลามันเนี่ย ตัวแท่งมันเนี่ย เข้าไม่ได้อีกนะครับ เจอปัญหาเข้าไม่ได้อีก เพราะว่า ความหนาเนี่ยเข้าได้ แต่ความกว้างเนี่ยมันเข้าไม่ได้ กว้างไป ผมใช้วิธีการ เจียออกครับ เจียออกให้มันเข้าได้ เจียออกไปหายไป เหลือเหลือประมาณนี้ครับ ที่เล็บผมนะ เหลือประมาณนี้ เจียออกไปสักประมาณ สองมิลกว่าๆเนี่ยเข้าได้ อ่า เข้าได้ครับ เพราะรูมันเล็กมาก ก็ ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ อ่า ใช้อยู่ตอนนี้นะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมทำการ เอ่อ modify นะ ใส่หางปลาตัวแบบนี้ครับ แบบหนาเลย เอาใส่เข้าไปได้นะครับ ถึงจะใช้งานได้ แก้ปัญหาเรื่องเอ่อช่องต่อสายไฟมันเล็กเกินไปนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นข้อเสียหรือว่าจุดด้อยข้อที่สามนะครับ ก็คือว่าเครื่องรุ่นนี้ มันตั้งกระแสชาร์จไม่ได้ นะครับ พอมันตั้งกระแสชาร์จไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กระแสชาร์จมันก็จะวิ่งไปเรื่อยครับ วิ่งวิ่งขึ้นวิ่งไปวิ่งมานะครับ เนี่ยครับ มันตั้งได้แค่นี้เอง อันนี้เป็น เลี้ยงชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็คือเนี่ยครับ มันตั้งได้แค่แรงดันชาร์จ แรงดันต่ำตัด นะครับ ไม่มีละ มันตั้งได้แค่นี้เองครับ มันไม่มี มันไม่มีให้จำกัด กระแสชาร์จนะ พอมาตั้งกระแสชาร์จไม่ได้ครับ ตัวเนี้ย กระแสที่มัน boost แล้วเนี่ย มันเคยวิ่งขึ้นไปถึง สามสิบ แอมป์เลย แผงเดียวนะ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์แผงเดียวที่ผมใช้งานอยู่ สามสิบ กว่าแอมป์ครับ ไต่ขึ้นไป สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า แอมป์เลยก็มีนะครับ นี่ที่ที่ที่มัน boost ขึ้นมานะ อ่า เพราะฉะนั้นแบตนะครับ แบตเตอรี่ที่เอามาใช้ ถ้าเกิดมันวิ่งไปขนาดนั้น ผมก็เลยจะแนะนำว่าแบตที่ควรเอามาใช้เนี่ย มันจะต้องมีขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ขึ้นไป นะครับ เพราะไม่งั้น ถ้าเราใช้ แบต ที่น้อยๆนะครับ มันจะมีปัญหาได้ อย่างขนาด หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ย ที่มันวิ่งเนี่ยครับมันจะวิ่งอยู่ประมาณสิบกว่าอย่างตอนนี้แดดหุบสิบกว่าถ้ามีแดดก็จะวิ่งประมาณยี่สิบยืนพื้นแล้วบางช่วงมันไต่ขึ้นไปยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบกว่านิดๆเนี่ย อ่าสามสิบกว่าแอมป์เนี่ยแบตหนึ่งร้อยแอมป์ยังพอเอาไหวแต่ถ้าท่านใช้น้อยกว่านั้นอย่างเช่นห้าสิบแอมป์อย่างเงี้ย อ่าหรือน้อยกว่านั้นเลยเนี่ย ถามว่าไหวไหมครับ อ่า ใช้งานครับใช้งานได้นะ แต่ว่า พอคุณใช้ไปสักพักหนึ่งปัญหาจะเกิดครับแบตคุณจะบวมนะครับแบตคุณบวมแน่นอนนะนี่คือจุดด้อยหรือว่าเป็นข้อเสียนะครับเป็นข้อที่สามนะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่คือเรื่องของโวลต์ไหลนะครับโวลต์ไหลอย่างที่เคยแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ว่าตัวนี้มันยังมีอาการโวลต์ไหลอยู่ซึ่งก็น่าจะเกิด จากระบบควบคุมแรงดันมันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ พอมันไม่แม่นเนี่ย มันก็ทำให้เกิดอาการโวลต์ไหลนะครับโวลต์ไหลก็คือว่าพอมันชาร์จไปสูงๆเนี่ย นะครับ จน บี เอ็ม เอส ตัด นะครับพอ บี เอ็ม เอส ตัดปุ๊บ โวลต์ไหลอาการสวิงไฟมันจะวิ่งกระโดดขึ้นนะครับโวลต์มันจะสูงนะครับสูงขึ้นไปจนถึง ที่ผมเคยเห็นนะ สามสิบสี่สิบ โวลต์ก็มีแล้วมันก็จะค่อยๆ drop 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 ลงมาถ้าเกิดท่านต่ออินเวอร์เตอร์อยู่ด้วยเนี่ย อินเวอร์เตอร์ท่านอาจจะพังได้เลยนะครับมีปัญหาแน่นอน นะครับอ่าเพราะฉะนั้นโวลต์ไหลตัวนี้ครับ มันมันก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบตน้ำก็ไม่น่ามีอะไรถ้าเป็นแบตลิเธียมเนี่ยมันมี บี เอ็ม เอส มันด้วยถ้าเกิด บี เอ็ม เอส มันตัดเนี่ย ก็จะเกิดอาการโวลต์ไหลได้เพราะฉะนั้นปัญหานี้ครับเราแก้ปัญหาด้วยการใช้เมนู use นะครับซึ่งเราจะตั้งค่า แรงดันแบตเตอรี่เองเนี่ยครับอย่างตรงนี้ผมก็ตั้งเป็น สิบสอง โวลต์เพราะผมใช้ สิบสอง โวลต์อยู่นะครับมันก็แก้ได้นะครับหลังจากเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเราก็ มาตั้งค่าครับแรงดันชาร์จ ผมจะตั้งไว้แค่ สิบสี่ นะครับแค่ สิบสี่ โวลต์พอแรงดันชาร์จหรือใครจะตั้ง สิบสี่จุดสอง ก็ได้หรือตั้งน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้แรงดันมันสูงเกินไปถ้าเราใช้ เมนูสำเร็จรูปก็คือค่าสำเร็จรูปจากโรงงานอย่างเป็น แอล ศูนย์ สี่ อย่างเงี้ยครับเขาจะตั้งมา สิบสี่จุดห้า ตัวแรงดันมันสูงเกินไปมันใกล้เคียงกับค่า max ของเจ้าตัวแบตลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้ซึ่งก็คือประมาณ สิบสี่จุดหก นะครับมันสูงเกินไป นะมันใกล้เกินไปผมก็เลยตั้งแค่นี้พอนะครับเอาแค่ สิบสี่ พอหรือไม่ก็ สิบสี่จุดสอง ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะมันก็จะ ลดปัญหานะครับการเกิดอาการโวลต์ไหลไปได้พอสมควรเลยนะครับเท่าที่ผมใช้มาก็ยังไม่ค่อยเจอนะนะครับอาการโวลต์ไหลนะครับตั้งแต่ผมใช้ตัวตั้งค่าเป็นตัวนี้ครับไม่เจอนะ ต่อไปครับ ก็ เป็นข้อที่ห้า ซึ่งข้อที่ห้าเนี่ยผมจะไม่ถือว่าเป็นปัญหานะ แต่ผมจะถือว่าเป็นจุดด้อย ก็คือ ฟังก์ชันมันน้อย นะครับ ฟังก์ชันมันน้อย มันปรับ ปรับอะไรได้ไม่เยอะนะครับ มันมีแค่ ห้าหก เมนูเองนะครับ มันปรับอะไรได้ไม่เยอะอย่างเช่น หนึ่งอะ ตั้งกระแส ชาร์จไม่ได้นะครับ อันนี้ปัญหาหลักเลย ถ้ามันตั้งกระแสชาร์จได้นะ มันจะ perfect กว่านี้ มันจะคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าตั้งกระแสชาร์จได้นะ มันจะคุ้มเป็น MPPT Charger ที่คุ้มค่ามาก ฟังก์ชันน้อยอันอื่นก็คือในส่วนของพวกการปรับหน้าจอ การปรับแสง การตั้งหน่วงเวลาหน้าจออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ที่ผมบางทีเนี่ยเราอยากกดกลับไปกลับมา หรือเราอยากตั้งให้มันอออยู่หน้าจอ อ่าอย่างอยู่หน้าจอเนี้ยนานๆบางทีมันก็แป๊บเดียวมันก็ตัด บางทีผมอยากให้ไฟมันสว่างมากกว่านี้ อ่า มันก็แป๊บเดียวดับอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ามันพวกนี้ถ้ามันมีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆมา มันก็จะโอเคกว่านี้นะอ่าแต่ทีนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่นะครับ มันก็ใช้งานได้เอ่อ มันก็ทำงานตามตามตามราคาของมันนะครับ คุณจะให้เอาไปเทียบกับราคา สี่ห้าพันอะไรมันมันไปเทียบกันไม่ได้นะครับอ่ะ ต่อไปครับก็คือจุดเด่นหรือว่า ข้อดีนะครับของเจ้า MPPT Charger ตัวนี้นะครับ อ่ะพูดถึงเรื่องฟังก์ชันตะกี้นี้ ฟังก์ชันมันน้อยนะครับ มันก็ใช้งานง่าย ตั้งค่าแค่ไม่กี่เมนู ระบบมันไม่ซับซ้อนนะครับ ตั้งค่าแค่ สองสาม เมนูใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพอมัน มีระบบไม่ซับซ้อนอย่างเงี้ยครับ อย่างอย่าง มือใหม่เหมาะเลย เอาไปใช้งานแค่ไม่กี่เมนู ตั้งค่าไม่กี่เมนูใช้งานได้แล้ว อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ต่อไปก็คือขนาดครับ ขนาดมันเล็ก กระทัดรัดนะครับ มันไม่กินพื้นที่ นะ เอ่อถ้าเกิดเราเอาไปใช้กับพวก ตู้พกพาหรือชุดนอนนาเนี่ย เออ มันก็เหมาะดีนะ เพราะขนาดมันไม่เล็กนะครับ ต่อไปครับก็เป็นเรื่องของพัดลม อ่า พัดลมเนี่ยครับที่อยู่ตรงนี้สังเกตดูตอนนี้มันเงียบไปแล้วถูกไหมครับ พัดลม ข้อดีของมันก็คือมันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ ตัวเนี้ย มันจะทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิ สูงถึง สี่สิบห้า องศา พัดลมมันก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็จะทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนอุณหภูมิกลับมาต่ำกว่า สี่สิบ องศา พัดลมก็จะหยุด อ่า มันก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ เอ้ย เสียงมันดังรบกวนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าพัดลมมันทำงานตามอุณหภูมิ นะครับ ข้อต่อไปครับ ตัวนี้มันคือ MPPT Charger แท้ เพราะว่าข้างนี้ครับอ่ามันมีแกน boost สาม แกน ผมส่องดูละ มันมีแกน boost สาม แกนนะครับ มันก็เป็น charger แท้ที่ราคาประหยัด ถูกสุดในรุ่น หกสิบ แอมป์นะครับอ่าถูกที่สุดแล้วในรุ่น หกสิบ แอมป์แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันทำงานเทียบกับคุณภาพก็ตามราคาของมันนะครับ อย่างที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้มันราคาประหยัดนะครับ เหมาะสำหรับคนเริ่มต้น คุณจะให้ไปเทียบกับราคาสี่ห้าพัน MPPT อะไรอย่างเงี้ย มันมันเทียบกันไม่ได้ ถ้าคุณหาราคาประมาณนี้ครับ คุณจะได้แค่ประมาณ ยี่สิบ แอมป์อ่าคุณจะได้ประมาณ ยี่สิบ แอมป์สเปคมันก็จะลดลงไปอีก ผมเห็น ยี่สิบ แอมป์ก็อยู่ราคาประมาณพันกลางๆ ต้นๆ ก็มี ที่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ แบรนด์อื่น พันกลางๆ บางทีก็อาจจะมีถึง สองพัน สามพัน ก็มีนะครับอ่าอันนี้ก็ลองไปหาเทียบข้อมูลดู เพราะว่าก่อนจะซื้อตัวนี้ผมก็หาเทียบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน กว่าจะตัดสินใจตัวนี้มานะครับ สุดท้ายครับผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับ ตามความคิดของผมนะนะครับ ว่าตัวนี้มันเหมาะกับใครบ้างสำหรับผมนะ อันดับแรกเลยเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นครับผู้เริ่มต้นที่จะเรียนรู้ระบบโซลาร์เซลล์เรียนรู้การทำงาน เริ่มจากศูนย์ครับ ยังไม่มีเลยเนี่ยยังอย่างยังไม่มีเครื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะมันก็เหมาะนะ ชุดเล็กๆ เริ่มต้นจาก สิบสอง โวลต์อะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะยังไม่ได้ไปทำระบบใหญ่ ยังไม่ได้ไปทำอะไรขนาดนั้น ก็เหมาะดีครับนะ ผมว่ามันเหมาะดีนะครับ ต่อไปครับก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีแผงแล้ว หรืออาจจะมีแบตอยู่แล้วนะเป็นแบต สิบสอง โวลต์ หรือบางคนอาจจะมีอินเวอร์เตอร์ สิบสอง โวลต์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าขาดตัวชาร์จ อาจจะเคยเล่น พี ดับเบิลยู เอ็ม Charger มาก่อนอะไรเงี้ยตัว ร้อย สองร้อย อะไรเงี้ยครับเอ๊ะอยากจะขยับอ่ามีมีมีอุปกรณ์ชุดเก่าอยู่แล้วเนี่ยมีแผงมีแบตมีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วไอ้อยากจะลองขยับเออตัวนี้เหมาะ ผมบอกเลยตัวนี้เหมาะนะครับเหมาะเอาไปใช้แทนกันได้เลย แต่อย่าลืมเรื่องแบตนะครับดูแบตก่อนนะครับถ้าเป็นแบตน้ำก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าเป็นแบตลิเธียม ผมแนะนำว่าเอ้ยต้องใช้กับอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยแอมป์ขึ้นไปนะครับขนาดแบตลิเธียมหนึ่งร้อยแอมป์ขึ้นไป จะใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วถ้าเกิดเริ่มจากศูนย์ล่ะ ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีแผง ยังไม่มีแบต ยังไม่มีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากลองเริ่มจากระบบเล็กๆก่อนอืมมันอาจตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าคุณจะต้องไปซื้ออ่า charger ตัวนี้ คุณก็ต้องไปซื้อเอ่ออินเวอร์เตอร์อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณซื้อ สองตัวนี้อ่ รวมกันเนี่ยราคารวมกันก็มี สี่พัน กว่า ถ้า สี่พัน กว่านะครับ สี่พัน กว่าอ่ะผมตีอินเวอร์เตอร์ประมาณ สองพัน ถ้ามัน สี่พัน กว่าเนี่ย ผมแนะนำให้คุณขยับไปเล่น อ่ายี่ห้อนี้ครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์ ขนาด หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะครับ อ่าเป็นไฮบริดเป็น switching เหมือนกันนะอ่าเป็นระบบ switching หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ ซึ่งมันมี MPPT Charger ในตัวขนาด แปดสิบ แอมป์ แล้วมันเริ่มทำงานเนี่ยเครื่องตัวเครื่องมันเริ่มทำงานตั้งแต่ รู้สึก หนึ่ง แผงนะ ประมาณ สามสิบ โวลต์หรือ สี่สิบ โวลต์ สามสิบ กว่าโวลต์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด มันเริ่มทำงาน หนึ่ง แผงมันก็เริ่มทำงานแล้ว เป็นไฮบริด off grid ด้วยนะครับ ราคา สี่พัน กว่าบาท อ่าผมว่าขยับไปเล่นตัวนั้นดีกว่า มันจะคุ้มค่ากว่านะครับ ผมก็ว่าจะหาโอกาสอยากจะเอาตัวนั้นมาลองเล่นดูอยู่เหมือนกัน เพราะว่าผมอยากจะเอาไปติดในบ้านสวนข้างใน เพราะว่าผมมี แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้กับปั๊มน้ำโซล่าครับอ่าผมเอาไปติดไว้บ้านสวนเนี่ย เวลาเราไม่ใช้เนี่ยแผงมันเสียเปล่าถูกไหมฮะ ผมก็ว่าเอ้ย เอ่อใช้กับระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ย ก็น่าจะเพียงพอใช้กับบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะเอามาใช้กับระบบเล็กๆเนี่ย แผงมันจะได้ไม่เสียเปล่า เอาเครื่องตัวนี้ตัวเดียวจบ แล้วผมก็ยก แปดสิบสอง โวลต์ที่เรามีไปใช้ เออ น่าจะคุ้มค่ากว่า เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ ถ้าใครมีแบตอยู่แล้ว มีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วเนี่ย มีแผงอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้คุ้ม อ่า แต่ถ้าใครเริ่มต้นจากศูนย์แต่อยากเริ่มจากระบบ สิบสอง โวลต์เล็กๆก่อนเนี่ย ผมว่าขยับไป Hybrid Inverter Off Grid หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ดีกว่า อ่า ซึ่งซึ่งเดี๋ยวตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับ ใครสนใจเนี่ยลองไปมองตัวนู้นก็ได้นะ ถ้าเริ่มต้นจากศูนย์ยังไม่มีเลยเนี่ย ยังไม่มีทั้งแบต ยังไม่มีทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เริ่มจากตัวนั้นโอเคกว่านะครับ ข้อต่อมาครับก็คือแผงที่เอามาใช้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีแผง สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์เนี่ยใช้กับตัวนี้ใช้ได้ นะครับ สเปคมันนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์นะ ผมพูดแค่ระบบ สิบสอง โวลต์นะ ระบบอื่นคุณก็ลองไปหาข้อมูลสเปคเพิ่มเติมดู ผมจะไม่ลงลึกเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวนะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยมันรับ ได้กำลังวัตต์ได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์กำลังวัตต์จากแผงนะ คุณสามารถต่อได้มากกว่า หนึ่ง แผงครับ แต่ต้องต่อขนาน อ่าอย่างที่ผมทำตอนนี้ผมก็ต่อขนานครับ มันจะช่วยได้ในช่วงแดดหุบอ่าแดดหุบๆเนี่ยช่วยได้เลยนะครับ ต่อวัตต์เกินได้ครับ แต่ แรงดันนะครับโวลต์ห้ามเกิน นะเขามีสเปคอยู่โวลต์ห้ามเกินครับ ระบบ สิบสอง โวลต์รับไฟได้สูงสุดที่ แปดสิบ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น แผง ห้าร้อยสิบ วัตต์ มันต่อได้แค่แผงเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อแบบอนุกรมนะ ต่อได้แค่แผงเดียว แต่ถ้าคุณเอามาขนาน อันเนี้ยได้ วัตต์เพิ่มครับ กระแสเพิ่มครับ แต่แรงดันจะไม่เพิ่ม แรงดันจะอยู่ที่เดิม อย่างแผงตัวนี้โวลต์ วี โอ ซี มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ โวลต์นะครับ แต่ว่า แรงดันใช้งานจริงๆก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับ สี่สิบ กว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับอ่า ข้อต่อไปครับ เหมาะกับคนที่มีแบตอยู่แล้วนะแบตลิเธียม ก็ได้แบตน้ำก็ได้ที่เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับใครมีอยู่แล้วก็เหมาะครับตัวนี้เหมาะอยู่นะครับจะใช้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ก็ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะครับอันนี้เหมาะเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นแบตลิเธียมผมก็ขอให้เป็น หนึ่งร้อย แอมป์ขึ้นไปนะครับอย่างน้อยก็ต้อง หนึ่งร้อย แอมป์นะนะถึงจะใช้ได้เพราะว่ามันไม่มี ตัวควบคุมกระแสชาร์จ นะครับมันปรับไม่ได้นะ ส่วนถ้าใครจะเล่น สี่สิบแปด โวลต์กับตัวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่า ขยับไปเล่นเป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์เลยดีกว่าไหมนะครับที่เป็นระบบใหญ่ อย่างอย่างอย่างตัว หกสิบสอง กิโลวัตต์นะที่ผมทำรีวิวแกะกล่องไปเนี่ยก็ผมว่าก็น่าจะโอเคนะนะครับถ้าใครจะเล่น สี่สิบแปด โวลต์นะครับหรือบางคนเนี่ย เขาอาจจะเอาตัวนี้ครับ เอาไป แยกนะทำเป็น MPPT แยกชาร์จ จากอินเวอร์เตอร์ตัวหลักก็ได้บางคนเขาเขาอยากจะถนอมเอ่อ MPPT ที่อยู่มากับเครื่อง นะ อ่าหรือว่าความร้อนมันจะสูงเนี่ยความร้อนในเครื่องมันจะสูงเกินไปนะครับเขาก็อาจจะใช้ตัวนี้แยกออกมาชาร์จต่างหากก็ได้นะผมว่ามันก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกครับ ข้อเสียหลักๆของมันเลยเนี่ยก็คือมันไม่สามารถ ตั้งค่ากระแสชาร์จได้ นะครับ ข้อต่อมาครับระบบเล็กแต่มันก็ปลอดภัยนะครับเราเล่น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยมันเป็นระบบเล็กๆครับปลอดภัยค่อนข้างจะปลอดภัยเลยนะครับถ้ามันไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยนะครับ แล้วถามว่าคุ้มค่าไหมกับราคาค่าตัวประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ อ่าอย่างตัวนี้ครับมันเป็น MPPT รุ่นเล็กราคาประหยัด เมื่อเราเอาไปเทียบกันนะครับกับพิกัด หกสิบ แอมป์ที่มันทำได้เนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างคุ้มราคาอยู่นะครับแต่ว่าพวกออปชั่นพวกคุณสมบัติบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะหายไปนะเพราะว่าเขาก็ต้องเอาไปลดสเปคลด นู่นนี่นั่นเพื่อให้มันสามารถขายได้ในราคานี้ครับ นะครับ ก็ สรุปให้ฟังนะก็คือว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยนะครับ ผมใช้มาหนึ่งเดือนเนี่ยผมก็เจอปัญหาแบบนี้นะครับแล้วก็ เจอทั้งจุดเด่นจุดด้อยว่าเออมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงเมื่อเราไปเทียบกันนะครับมันก็คุ้มค่านะครับกับราคาค่าตัวของมันอยู่นะครับในราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทเนี่ย อ่าก็โอเคเลยบางช่วงนะครับอ่าอย่างตอนนี้ผมเริ่มจะเห็นมี บางจังหวะนะครับช่วงโปรแรงๆเนี่ยราคามันก็ลงมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วอ่า หนึ่งพันแปดร้อย ไปปลาย หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งอะไรประมาณนี้บางจังหวะนะแต่บางช่วงก็ยังดีดมาเอ่ออยู่ที่ สองพัน อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เรียนรู้นะครับ เราก็ค่อยๆเรียนรู้นิสัยการทำงานของมันนะครับอ่าแล้วก็ปรับนะครับ ปรับว่าเออเราจะใช้งานยังไงให้มันคุ้มค่ากับราคาตัวนี้นะครับ การใช้งานเริ่มต้นเนี่ย อ่าก็เหมาะเหมาะเลยนะครับกับการเอามาใช้เริ่มต้นนะ ก็อย่างที่ผมได้สรุปแล้วก็อธิบายไปนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับถ้ามี ข้อมูลอะไรที่ผมพูดหรือว่าให้ข้อมูลไม่ถูกต้องผิดพลาดอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ พูดในเชิงลักษณะของมือใหม่นะครับ เอามาเริ่มต้นหัดใช้งานนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ระบบการทำงานของมันไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นระบบใหญ่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ